สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเกษตรทุกท่านคะวันนี้เราสองคนผัวเมียนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาตัดหน่อกล้วยนะคะ เพื่อที่จะไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะเพื่อนๆก็จะให้ฝ่ายชายนะคะ เป็นคนดำเนินการตัดต้นกล้วยนะคะ เราก็เลือกเอาต้นกล้วยที่แบบว่าไม่มีโรคนะคะ เอาต้นกล้วยที่สมบูรณ์หน่อยนะคะ ที่จะมาทำจุลินทรีย์ค่ะ เราก็ได้หน่อกล้วยมาแล้วนะคะ เราก็มาทำการสับหน่อกล้วยเลยค่ะ ระหว่างที่รอฝ่ายชายสับหน่อกล้วยให้เสร็จนะคะ เราก็จะมาเล่าถึงจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันว่ามีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรอย่างไรบ้างนะคะ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ ในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ รวมทั้งจุลินทรีย์หน่อกล้วยเขายังช่วยย่อยสลายฟางข้าวนะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยสำหรับพืชที่เราปลูกได้ดีมากๆค่ะ และจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เรากำลังจะพาทำนี้นะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัติเด่นๆ ก็คือ เขาจะไปช่วยย่อยนะคะ ปรับสภาพโครงสร้างดินนะคะ ให้ดินมีความร่วนซุยนะคะ และก็จะทำให้รากพืชของเราที่เราปลูกลงไปนั้นนะคะ ชอนชัยลงไปในดินได้ลึกมากๆนะคะ ส่วนผลที่ตามมาก็คือผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ และจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราทำนี้เขาก็ยังเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นในการทำปุ๋ยหมักตัวอื่นได้ด้วยค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เราก็จะสับหน่อกล้วยให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้หน่อกล้วยสับละเอียดแบบนี้ สามกิโลนะคะ เอาลงไปในถังเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้กากน้ำตาลนะคะ ผสมกับ อี เอ็ม นะคะ ให้ได้หนึ่งลิตรนะคะ เราก็มาทำการเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็เทกากน้ำตาลผสมกับ อี เอ็ม นะคะ หนึ่งลิตรลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องใช้จุลินทรีย์เพิ่มนะคะ ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งขวดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ ตัวช่วยที่ทำให้จุลินทรีย์เราเป็นเร็วขึ้นก็คือโยเกิร์ตนั่นเองนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะ ได้ส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่หน่อกล้วยที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ ตามลงไปเลยนะคะ เทไปกะว่าให้ท่วมหลังมือเราพอดีนะคะ และเราก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนการเก็บรักษานะคะ เราก็ใช้ฝาปิดหรือถุงพลาสติกหุ้มไว้แบบที่เราทำนะคะ ก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะ ทุกเช้าเย็นเราก็ต้องเปิดฝานะคะทำการคนหน่อกล้วยให้เข้ากันนะคะ ส่วนอัตราการใช้นะคะ การฉีดพ่นนะคะ ใช้น้ำจุลินทรีย์ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะราดลงดินนะคะ ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวเกษตรของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ